เองค่ะที่จะต้องเป็นคนกินฟันเข้าไปอ่ะถ้าตัดเรื่องการตายของยายช่วยออกไปเลยนะกรณีนี้แปลว่าแกกินฟันแย้มเข้าไปเพื่อที่จะไม่ให้ผีอ่ะได้ฟันแย้มแล้วเอาไปกินจนการแบบรวมร่างกันการได้เข้าสิงร่างของแย้มอ่ะมันสมบูรณ์แต่ทำไมจะต้องเป็นฟันล่ะคะอันนี้พยายามหาคำตอบอยู่หลายรอบมากซึ่งมันก็มีหลายแบบหลายวัฒนธรรมอะนะคะที่เขาพูดถึงฟันถ้าพูดในเชิงบวกเลยเนี่ยเราก็จะนึกถึงสิ่งที่เรียกว่านางฟ้าฟันน้ำนมของเด็กๆอะนะคะ Tooth Fairy ที่ตอนเด็กๆก็คือถ้าฟันใครหลุดเอาไปใส่ใต้หมอนแล้วตื่นมาก็จะกลายเป็นเหรียญกลายเป็นเงินอะนะคะแต่ในทางตรงกันข้ามก็มีค่ะวัฒนธรรมที่เชื่อว่าฟันเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ดีเราไปกันที่บาหลีกันสักหน่อยค่ะพิธีกรรมนี้นะคะเป็นพิธีกรรมที่เรียกว่าเป็นเหมือนพิธีการอุดฟันอะไรแบบนี้ก็จะทำหลังจากที่ผู้หญิงมีประจำเดือน